รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม นี่นะ FC ล่าสุดพี่เอกเริ่มจำตรงนี้แล้วนะทุกท่าน นี่นะ
ครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมยศโอ้
เป็นจุดที่จะมีสวิตช์ปิดเปิดเนาะในครัวเนาะ
โดนหัวนิดหน่อย FC
ซึ่งผมก็พี่เอกให้ผมต่อเข้าสายหลอดไฟตรงนู้นเลยไหม
ต่อไปเลย
จำเลยไหม
แต่ว่ามันเหมือนเหมือนจะไม่ถึงอ่ะ
ให้ผมเอาสวิตช์ขึ้นเลยไหม
เนี่ยไปดูก่อน
เหรอ
เดี๋ยวผมไปต่อตรงนู้นรอพี่เอกนะพี่
เดินเข้าไปตรงนี้รู้สึกว่ามีกลิ่นตุ่ๆอยู่นะ
อืมหอมดี
ผ่านตรงนี้มันจะแบบเปรี้ยวๆ
นี่ เดี๋ยวผมจะจำเข้าตรงนี้ให้เลย
เดี๋ยวเราจะไปดูใน
ระหว่างที่พี่เอกจำตรงนู้นอยู่
FC เห็น FC หลายคนเรียกร้องมาเยอะมากเลย
นี่ มันมีตรงนี้อยู่
นะครับ FC หลายคนนะเรียกร้องมาว่าอยากเห็นห้องน้ำของเด็กๆ
ปึ๊บ
เดี๋ยวผมจะพา FC ดู ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยหรอก เพราะมันมัน
นี่สิ เดี๋ยวผมลองดึงสายดูก่อน
กัปตันลองดึงสายเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอดูห้องน้ำหน่อยนะ
ได้ผมอนุญาต
นี่ FC ห้องน้ำของเด็กๆนะฮะ
ใครเหยียบขี้ตมใส่
ไม่นะผมไม่ได้เหยียบ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอะไร
ก็เลยขึ้นกองอะไร
เกิดการ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ใส่ไฟช็อตเกี่ยวเรื่องชื่อก็ตัวนี่
ไม่มีอะไร
อันนี้เราเอาหาไม้ไหมกัปตันนี่นี่นี่ไม้นี่
ไม่ใช่
โอ้ครับผม
ไม่เหรอเออดีเหมือนกัน
ค้ำไหม ไม้อ่ะ
เกือบไปแล้วโอ้อะไรครับนี่นะ
ดีนะถ้ามีคนตัดให้ปักตรงนี้เส้นหนึ่งเกี่ยวเลยนี่
ก็ มา
เอาเดี๋ยวผมช่วยก็ได้
ใช่
เอาเดี๋ยวตัดไม้ทำลายป่าก่อน
นี่คือจับไฟในตำนานนะครับผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ย
นี่อีกแล้วเหรอ
มันจะพลาดหากัน นี่นะเอาไม้เส้นนี้เลย
เดี๋ยวตันจะต่อไฟเนาะ
เอาเลยตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวจะตัดไม้นะสิมันมีเสียมมีจกอะไรวะ
สายไฟอะไรไม่รู้นี่
ตรงนี้เอาอาจารย์ตรงไหนเอาตรงไหน
ครับ ฝั่งนี้ไหม
กลาง
เอาตรงไหน
ฝั่งนี้ป่ะ
เอานั้นบอก
เพราะว่ามันมันจะเข้ามานี่เลยนะ
เออเออ
เอาตรงนี้ก็ได้ อันนี้เรามัดใส่กับไอ้คานตัวนี้
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไม่ได้ดูห้องน้ำเลยพี่เดี๋ยวผมจะไปขุดเสาไฟก่อนเอาตรงนี้บอก
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปช่วย
เผื่อให้มันหย่อนไว้สักหน่อย
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ครับ
ตรงไหนนี่เหรอ
ให้มันตรงประมาณนี้แหละ
ไหนนี่ปะ นี่ไหม
ได้ได้ตรงนั้นได้
เอาสายไฟออกนะผม
เอาไปตรงกลางๆหน่อยก็ได้เพราะตรงนี้ให้มันกึ่งกลางเลยนะ
นี่เหรอ
แต่ตรงนั้นก็ได้ นู่นฝั่งนู้นเดี๋ยวให้พี่นายขุดหลุมนะเพื่อที่จะใส่เสาไฟ
อ่ะ เอาเอาสายออกเอาสายออกมา
เดี๋ยวหาไฟชั่ว
ครับ พี่นายเฮ้ยพี่พี่บ่าว
อ่ะ
ไหนให้ทำยังไงต่อเข้าตรงนี้เนี่ย
ผมจะไปช่วยขุดนี่สิ
ไหน
เนี่ย
เออ
เรามัดไปจ้ำไว้กับคานตรงนั้นเลยบอก
เออ นี่พูดพูดสักหน่อย
ถูกแล้วเลยเนาะ
ยังโดนสักทีแล้ว
เอานะขุดเลยนะเอาตรงนี้นะ
เออเอาเลย
ครับผม
เอานะ
เอาเลย
เออ
เดี๋ยวผมไปเอาครีมก่อน FC มาชาวบ้านผมไปเอาครีมเดี๋ยวให้ FC รับชมพี่นายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปเอาครีมมาตัดสายไฟก่อน
โกกอะไร
เพราะว่าแบ่งงานกับพี่เอกเนาะพี่เอกทำด้านในอยู่
เอาพี่นายก่อนอ่า เอาพี่นายก่อนครับ นี่นะครับ
ไม่กลัวจอบมันหล่นใส่
อ๋อ นี่นะครับขุดหลุม
พี่นายก็ฝังเสานะเสาไฟอยู่
ใช่
นิดท้าได้ยังครับ
ฝังเสาไม่ได้ก็ฝังคนเลย ฮะพี่บ่าวคุยกับใคร ฮะพี่บ่าวไปคุยกับหมาอยู่โน่น เอออย่าทำอะไรไอ้นั่นนะพี่บ่าว อันนี้ขุด ขุดหลุมฝังเสา เหมือนเจอรักไม้
นั่งร้านนิดหน่อย
อ่ะโอเคได้แล้วล่ะ
พี่บ่าวผ่านแล้ว
แบบ
พี่บ่าวไปตัดมาใหม่เลยเหรอ
ไม่มันมีอยู่
อ๋อ
อันนี้คือทำเสาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีพี่บ่าวลงตัวเลย
นี่ที่เรา
อ่ะ
ใส่ยังไงนี่บอกใส่ริมตรงนั้นเลยบอก
เอาไม้ไผ่มาแล้วนะครับ
เออวางเลยเนาะ
จะทำการ
นี่ FC พี่บ่าวไปหาไม้ไผ่มาได้ลงตัวพอดีเลย
ตัด ไม้แล้วก็ทำเป็นเสาไฟ
โอเค เอาเอาเสาเอาสายขึ้นก่อนไหม
เอ๊ะเดี๋ยวเราตักเลยตักกัน
ฮะ เอาเอาขึ้นก่อนไหม
อ่ะ
นี่นี่ อ่ะนี่อย่างนี้ก่อนไหม
เดี๋ยว
นี่ฮะ
อ่าอย่างนี้ไหมอ่าอ่า
เดี๋ยวเลย นี่เราจะไม่เอา
เอาเลยไหมตรงเลยไหม
เราไม่เอาให้ตึงมากสิเอามีตกท้องช้างนิดนึง
เอาเลยไหม เอาเลยนะ
เอาให้มัน
นะครับ
หย่อนหย่อนยันยานเนาะ
ใช่หย่อนนิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะดึงต่อเนาะดึงต่อเข้าห้องน้ำเลย ดึงสายไฟนะครับไม่ใช่ดึงต่อ
ทีนี้ได้มีเมนูเด็ดอีกนะ
เมนูอะไร
มีตุน
ตุนหนูบ่
หนู
แล้วก็ตกท้องช้างนิดหน่อยตามสูตรมาตรฐานของการไฟฟ้าเนาะ
อืม
อันนั้นมาทานการไฟฟ้าเลยเหรอ โปรตีนเน่านะ
เน่าเลย
ให้มันหย่อนมานิดนึง
เฮ้ย เฮ้ยไปดึงไปว่ะดึงดึงดึงใส่ไปนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมปอกปอกสายก่อน
เหม็นหามมากเลย
เหรอ
โอ้โหเปรี้ยวเลย
ถามผมไม่เลยมีหรอก
อุ้ยอย่าไปพูดเรื่องจริงขนาดนั้น
เออคุณพูดมัน ดูตรงนั้นดูมีโคตรเอา ทำจะไม่มีหรอก
ตะมินก็จะพากันกินเหรอ
ได้ เขาทั้งคมทั้งเลียวคุณบอกเหม็น
หมดคลิปเลย
ปอกสายไว้ก่อน
ช่วยดึงไหมพี่บ่าว เจ้า
รับประกันครับวันนี้บ้านน้องๆต้องได้ใช้นะในส่วนของไฟห้องน้ำแล้วก็ไฟห้องครัว
โอเคครับเอฟซี
หน้าผมอาจจะมันหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ
ครับก็ประมาณ
นะ
พอดีวันนี้แดดร้อนเนาะ
นี้นะ
ก็ประมาณนี้เหมือนกันนะ
กัปตันเผยว่าวันนี้ต้องเปิดไฟได้แน่นอนครับ
กัปตันก็เผยเหมือนกันนะว่าวันนี้ต้องใช้ใช่ไหมกัปตัน
ใช
ตั้ง่เสาแล้วส่วนกัปตันก็กำลังจะเหลา
กัปตันทำทำท่าชี้หน่อย
ไม่
ปอก
ไม่ไม่ชี้หลอดไฟ
อ๋อชี้ผิดเหรอ
ใช่ใกล้ๆจับเลยก็ได้เอื้อมมือไปจับเลย
ไฟไฟมันจะดูดนะ
ไม่ไม่ยังไม่มีไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพิ่มความสว่างก่อน โอเคเดี๋ยว
อ่ะโอเค
แต่นี่อีกอีจำเสร็จเอ๊ะเสร็จแล้ว
ฮะจำได้เหรอ
ปิดฝาเสร็จแล้ว เอฟ ซี เราปิดฝาแล้วก็ เปิดไฟเปล่ากัปตัน
ไหวครับ
เปิดไฟเลยเปล่า
ไหน พี่บ่าวมายัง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  พี่บ่าวมาตรวจงานให้ผมหน่อย
เออกลัวเลยนะไฟผมอยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่บ่าวรบกวนตรวจงานให้ผมหน่อยผ่านไหม
โอ้ไปนี่แหละ เออผ่านแล้ว เรากัปตันผ่านหมดเลย ธรรมดาเนี่ยแหละครับผม
นี่เจอแล้ว
อะไร
นี่ตีแล้วก็ดึง
เออดีมาก
ผมอะไรผมรบกวนถ่ายรูปให้ผมสักรูปหน่อย
เริ่มเริ่มดีๆเลยเริ่มแล้วเริ่มเริ่มบอกหลายครั้งแล้ว
เครื่องไหน
ข้างล่าง
เครื่องหลังโอเค
ดีแล้วเออ
ก็หย่อนลงมานิดนึงเนาะ
นี่เดี๋ยวเรียกว่า
เข้าห้องน้ำนะเราก็มัดใส่คานตัวนี้ไว้เลย
มี มีพัฒนามี วิสัยทัศน์มีการมองที่ ดีขึ้น บอกคำเดียวจบไม่ใช่บอกทุกวันนี้มันไม่ใช่นะ
แล้วก็
ใช่ ลุงไม่ใช่คนใจดีด้วยลุงนะ
พันเอาไว้นะ
เออ
พันล็อกไปเลยครับ
เห็นไหม เออมาถึงก็เออเนี่ยพังหมดของ ดีมากเลยเออดีมากเลยพูดแบบนี้ถูกต้องเลย ครับผมไป
ได้เจอ
เออดีมากเลย เออนี่ครับผม
ผ่านไหมบ้าง
ไปแล้ว ครับ
ล็อกไปเลยเนาะ
เออ อ่าครับผมครับ ไฟเด็กก็จะสว่างครับคืนนี้นะครับเอฟ
ใช
ซี นะ
่
เอาเลยจัดจัดให้เด็กทุกอย่างทุกระบบนะทุก
เอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายใกล้ๆก็ได้
เต็ม เออเออมามาเออมา
นี่ปอกสายไฟก่อน
กล้องถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปพ่อมันหน่อย พ่อมัน <laughs> โอเครอสวัสดีครับ
นี่ปอกสายนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็จะทำการต่อ นะครับ ต่อสายเข้า ฝั่งนู้นอย่าเพิ่งจำไฟนะ
ยังยัง
ถ่ายก่อน ขอกล้องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ามุมนั้นน่าจะเห็นอยู่นะแสงได้อยู่
เห็นเห็น
ตัวแสงจะมืด
ได้เลย
นี่เป็นไงหลุดเลย เกือบจะดีอยู่แล้ว มันสงสัยมันแน่นเกินนะ
อืม
เอาใหม่ กี่มัดเต้นไปหน่อยสิ
ยิ้มยิ้มมัน โดนเตะเนี่ยพูดมานะ เออ อ่าเคยเจอเจอมวยเก่าป่ะ
เคยสิ
เออ
ชนะมาแล้ว
เห็นหน้าตาแบบลุงเห็นตลอดไม่ใช่อารมณ์ดีตลอดไปวันนะ
ไม่ได้ลมณ์ดีกับลุงหรอก
เอ้า
เออพูดจริงเลยโดนนะวันนี้ เดี๋ยวต้มเห็นน้อยแล้ววันนี้เขาอยู่กับลุงเลย
แต่แล้วน่าเสร็จแล้วเหรอ
เออ
อ๋อเสร็จเลย
เดี๋ยวต้มเห็นน้อยเขาร้อง
ต่อนี้
ไม่เชื่อหรอก
เออ ไปดูไม่เชื่อนะ
โอเค
น้องเพชรมาถึงก็เอาแล้ว
เมื่อวานนี้ลุง
กันนะ
ลุงที่นี่ลุงที่จะบีบเป็นไรเมื่อวานสองสองสองคน
สองคนเลยเหรอ
สองคนตอนนี้สองคนบีบเป็นไรเลย
มาถึงก็ไม่
วันนี้
เดี๋ยวต้องพยายามเกี่ยวให้มันแน่นนะพี่
รอช้านะพี่บ่าว มาถึงไม่รอช้า
มาเลย
กัน
รู้หรือยังสาเหตุที่ผมต้องเอาลังจับ
มันหลุด
เลย
ทุกวัน
ไม่เป็นไรหรอก
หลุดอีกแล้ว
รู้หรือยังสาเหตุที่มัดขายทุกวัน
เดี๋ยวใหม่ บีบแป๊บนึง เดี๋ยวรอ
หลานตัวเท่านี้มาก่อน
เนี่ยสีต่อเสร็จแล้วก็
หลานตัวเท่านี้นี่กำลังดื้อเลย
พันเทปนะ เทปพันสายไฟ
ความดื้อความมึนนี่คืออย่าบอกใคร
ตัวเองไม่ถ่าย
นะพี่น้อง โอเคครับผม น้องเพชรก็มาถึงแล้วนะ มาถึงก็ไม่รอช้านะที นะครับก็รีบ นะเอา สว่านเนี่ยน้องชอบเล่นนะที
ตอนนี้ไอ้กัปตันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วก็น้อง
พัน
แพทนะน้องแพท
พันทิปพันสายไฟ
อ่ากำลังพันนะคะฟันเต็บ
น้องแพทไม่สบายนะ
พันเทปพันเทปเนาะ
เป็นหวัดมาหลายวันแล้วก็เลยพาไปหาหมอนะที
สายไฟห้องน้ำนะคะ คืนนี้นะคะน้องๆอาจจะได้ใช้ไฟห้องน้ำ
ญาติญาติทางบ้านเขาพาไปหาหมอ
แบบสว่างเลยนะเอฟซี
ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง
ฮะ
นี่เรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอ
บอกว่าดีขึ้นแล้ว
ครับผม
โอเคเลย
ล่ะนะครับ
ไปไปซีไปดูใกล้ๆก่อน
เราก็ไม่เห็นหน้าเลยวันนี้เพราะว่าไม่
มันคนละเลนอยู่นะ
นี่
สบายเนาะ
อุ้ยซีซีซี นี่เอฟซี
คิดว่าพยายาม
ครับเสร็จแล้วครับ
จะไม่ให้ให้มันเล่นกับทีมงานเรากลัวแบบทีมงาน
พันให้เรียบร้อยล็อกเรียบร้อยเสามีเรียบร้อยนะ
ก็เพิ่งจะมาจากโรงพยาบาลช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยคือ
นี่เสาอยู่ตรงนี้
พาไปหาหมอเนาะ
นี่นี่คือเสาไฟ
อาการก็
โอเคครับผม
ไอกระดกกระเดกนะเหมือนเดิม
งานผมก็เสร็จแล้วเดินระบบไฟเข้าห้องน้ำบ้านน้องๆรอแค่พี่เอกจ้ำตรงนู้นเนาะก็จะสามารถเปิดได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ